สวัสดีจุงกะแม่បងប្អូនគ្រប់គ្នា តនេះក៏នៅជុំช่อง កៅ Channel นะครับ ថ្ងៃនេះក៏មានបួកន្ទិះ ម៉ែបងប្អូន នេះបួកន្ទិះ ស្ដីបួកន្ទិះ អូ ឆ្ងាញ់ អូ แน่นอน អូ នេះក៏មានត្រសក់ มีสะเดา มีมะเขือ มีไอ้ស្ដី ស្ពៃដង អីស្អីទេ แล้วก็อันนี้ ត្រប់ មានច្រើនយ៉ាងណាម៉ែបងប្អូនគ្រប់គ្នា ថ្ងៃនេះក៏ម្ហូបបាយជុំខ្មែរเนอะ แล้วก็ឃើញក៏កុំភ្លេចกดไลค์ กดแชร์ផងបាទ តនេះក៏នៅ YouTube ក៏มีผู้ติดตาม 500 กว่าแล้วเว้ย ตบมือ แล้วก็ต่อไปក៏មិនបាច់និយាយច្រើនទេបាទ ហូបតែម្ដងមក <laughs> និយាយច្រើនបានហៀវ ហៀវហើយបាទ បាយមកនើបាទ យាយតានៅរដ្ឋនេះក៏ហូបបាយជូនកូនចៅនើបាទ แล้วก็គួយហូបហើយ ហៀវហើយ មក បាយមក ត្រប់ ឆ្ងាញ់ណាស់ណោះ อร่อยហូ បួកន្ទិះបាទ น้ำพริกกะทินะครับ ស្ពៃដងបាទ ต่อไปก็อาจจะឃើញមកถ่ายคลิปเป็นประจำนะបាទ มา สะเดาครับ ผักสะเดา สะเดาផ្អែម មានផងរុយ สะเดาផ្អែម មានណាម៉ែបងប្អូនគ្រប់គ្នា មានផងរុយ สะเดา ស្ពៃដង អញខៅស្ដៅ អញកៅស្ពពាយ ពពាយរុយ កៅ มะเขือ มะเขือស្ដីចឹង ត្រសក់បាទ แตงกวา นี่ก็ เลยป่ะ ปากกาเลยเตะ โม เล่นน้ำมึงกะนะชลบุรี โมเกือบคะแนนแล้วบาท มึงเด่นโม <laughs> พี่เด่น ឈ្មោះអីមែនទែនក៏មិនដេញណោះ ឈ្មោះដែនឈ្មោះអីទេ សប្បាយចំណាប់នេះបាទ គ្រប់គ្នាបាទ យោជីជាងគេ สะเดาครับ ហូបបាយផង មើលត្រីរប៊ីបបុបប៊ីបបុបเลยแม่បងប្អូន ត្រីច្រើន หมูสะบัดนี่ตรับมะเขือ กรอบ แจ๋วเลย ช่วงนี้อาจจะแบบ មិនសូវបានធ្វើคลิปណា ម៉ែបងប្អូន ឡៃជួយធ្វើការห้องน้ำបាទ ก็แบบ ไม่ได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่ทุกวันนี้ คือทำห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำส่วน ห้องน้ำในหมู่บ้านเนาะ ส่วนรวมนี่แหละ ก็មិនសូវបានធ្វើคลิปប្រហែល ម៉ែបងប្អូន គឺជួយការនេះរួចเนาะ ตอนคือเขาก็แบบชะงักนิดนึง อาจจะมีวันละคลิป ปกติก็วันละสามคลิปประมาณนี้นะ อาจจะเงียบๆ ไปหน่อยนะทุกวันนี้ คือเหนื่อย เหนื่อยเนาะ คือทำงานด้วย ถ่ายคลิปด้วยก็เหนื่อย ไม่มีเวลาเนาะ ตอนเย็นตอนไรก็ต้องไปไล่วัว ไล่อะไรประมาณนี้นะ មក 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 ម៉ាត់ បាយជុំម៉ាត់
เลย โอ้ มีร้านเก็บเก้าอี้ ตู้หางเตา
ចង្ងាយឡងបាត់เลย อร่อยเหาะเลย หวานกรอบ หวานเจี๊ยบเลย กับบรรยากาศสวยๆครับ ร่มรื่นด้วย ตรงนี้ สแน็ค มะเขือ โม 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 បាទ មិននិយាយច្រើនទេណាបាទ ฟังเสียงนกร้องนะ เจี๊ยบ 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 ธรรมชาตินะ ธรรมชาติล้วนๆเลย ไม่ได้ตัดต่อนะ คลิปนี้คือแบบปล่อยแบบธรรมชาตินะ ปกติผมจะตัดต่อใส่เสียงเอฟเฟกต์ เสียงอะไรเนี่ย แต่คลิปนี้อาจจะแบบ <coughs> สดๆไปเลย ตรงๆไปเลยอ่ะ ไม่ต้องเบี้ยว ไม่ต้องตรง <laughs> คืออะไรไม่รู้ ใครที่ติดตามก็อยากไปติดตามใน YouTube ก็ ชื่อสวัสดีครับ กาว Channel ครับ เขียนไปเลยครับ ใน YouTube ก็เห็นแหละครับ กาว Channel ก็ต้องเลื่อนไปข้างล่างนิดนึง จะเห็นคลิป กี่นาทีแล้ว อ่ะ คลิปนี้แค่นี้ครับ